ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม กลับมาพบกับผมนะครับ M-u-i Channel นะครับครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมพาพี่น้องนะครับมาใส่ปุ๋ยมันสำปะหลังนะครับเป็นมันน้อยนะครับที่ปลูกตอนกลางๆเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมอายุสองเดือนนะครับอายุสองเดือนเต็มนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผมจะพาพี่น้องนะครับมาใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยก็จะมีการไถเบิกนะครับ ไถเบิกแล้วก็หว่านปุ๋ยนะครับแล้วก็ไถกบนะครับเดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งนะครับว่าการใส่ปุ๋ยมันนะครับรอบแรกนะครับอุปกรณ์นะครับมีอย่างแน่นะครับแล้วก็ ปุ๋ยนะครับใส่สูตรใดนะครับแล้วก็ใส่วิธีใดนะครับใส่แบบใดนะครับหว่านแบบใดนะครับอันนี้เป็น สูตรของผมเองนะครับสูตรของผมเองนะครับแล้วก็อุปกรณ์ผมของผมก็จะเป็นผานพวกผานผานงามนะครับดึงรองลงนะครับแล้วก็ ผานผีเสื้อนะครับเพื่อที่จะกบนะครับผม มันอายุสองเดือนนะครับผมก็เอา เป็นผานหานะครับผานหายกล่องนะครับนี่ครับ ผานหาผานพ่วนเท่านี้ครับยกล่องนะครับระยะล่องก็อยู่ประมาณเมตรยี่สิบนะครับเมตรสิบเมตรยี่สิบนะครับระยะต้นผมปลูกอยู่ หกสิบเจ็ดสิบนะครับระยะต้นนะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเซนนะครับเพราะว่าเพื่อไว้นะครับเพราะว่าปลูกช่วง เดือนกุมภาก็จะ เพื่อฝนบ่มาง่ายนะครับอันนี้ฝนสองเดือนนะครับทิมช่วงนะครับแล้วก็ตกลงมานะครับก็เฮ็ดให้ดินเปียกดินซุ่มนะครับพอที่จะใส่ปุ๋ยได้อยู่นะครับผม ครับผมสำหรับอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์การไถเบิกนะครับ ไถเบิกก็จะมีผานนะครับ ผานดึงร่องลงนะครับก็จะเป็นสองขานะครับแบบนี้นะครับ แบกเข้ากลางนะครับแบกเข้ากลาง ความกว้างนะครับจาก ขอบนะครับฝั่งนี้นะครับมาหาฝั่งนี้นะครับประมาณแปดสิบถึงเก้าสิบเซนนะครับประมาณแปดสิบถึงเก้าสิบเซนนะครับ ส่วนล้อนะครับ ล้อน้อยนะครับล้อน้อยก็ จะกว้างซ้ำๆกันนะครับกว้างซ้ำๆกันเพราะว่าเราปรับขาผานนะครับเขาหาซ้ำระดับล้อเลยนะครับ ก็จะอยู่แปดสิบถึงเก้าสิบเซนนะครับก็จะเข้าร่องเมตรยี่สิบได้ ได้ง่ายนะครับได้พอดีอยู่นะครับ เมตรยี่สิบเมตรสิบก็จะเข้าได้พอดีนะครับถ้าหันร่องใดที่นะครับหรือว่าปลูกเบียดมากก็จะเหยียบแน่จักหน่อยนะครับ นี่ครับร่องนี้ปลูกเบียดมากนะครับเหยียบนะครับ ส่วนร่องอื่นที่ เมตรยี่สิบเมตรสิบปกติก็ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเขาง่ายอยู่นะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ครับผมกับขั้นตอนการไถเบิกนะครับก็จะ ดึงร่องลงแบบนี้นะฮะดึงร่องลง จะ เพื่อที่จะหว่านปุ๋ยตามร่องเลยนะครับกลางร่อง ตาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับขั้นตอนการไถเบิก ครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งสูตรปุ๋ยนะครับที่ผมใส่นะครับผมจะใส่ยูเรียนะครับ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นะครับก็ แล้วก็สิบแปดแปดแปดนะครับสิบแปดแปดแปด ผมก็จะบ่มีสูตรตายตัวนะครับมีสูตรตายตัวปรับใส่ตามความเหมาะสมนะครับตามราคานะครับ อัตราอัตราส่วนนะครับ สิบหกเอ้ยสิบแปดแปดแปดนะครับสองนะครับยูเรียหนึ่งนะครับผมผสมกันนะครับแล้วก็ใส่อยู่ต่อไร่ประมาณสี่สิบกิโลนะครับสี่สิบกิโลต่อไร่นะครับ ก็คือหว่านตามร่องเลยนะครับผสมกัน นะครับคลุกคลุกปุ๋ยให้เข้ากันนะครับยูเรียกับสิบแปดแปดแปดนะครับ หว่านตามร่องนะครับแล้วก็ ไถกบนะครับผม สูตรปุ๋ยก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าพี่น้องท่านอื่นนะครับที่บ่มี บ่มีสูตรนี้นะครับก็สามารถเป็นสูตรอื่นก็ได้คือกันนะครับเป็นสิบหกแปดแปดนะครับหรือว่าเป็นสูตรสำเร็จก็ได้นะครับที่มีตัวหนาสูง สูงจักน้อยนะครับแล้วก็มีตัวกลางตัวท้ายหอยมานะครับผมเพราะว่าสูตรแรกนะครับ ส่วนสูตรที่สองก็จะเน้นเป็นตัวหนาน้อยลงนะครับตัวกลาง ตัวกลางหอยมานะครับแล้วก็ตัวท้ายสูงสูงนะครับสูตรระเบิดหัวนะครับก็คือต้องถามเบิ่งอีกรอบนึงนะครับว่าจะได้ใส่บ่นะครับเพราะว่ามันแปลงนี้ก็ เป็นมันน่าจะประมาณ หกเจ็ด เดือนนะครับจะได้ขุดออกนะครับเพราะว่าตุลาก็จะปลูกอ้อยต่อนะครับ ครับผมหลังจากที่ ไถเบิกนะครับไถดึงรองลงเสร็จเรียบร้อยนะครับเอากลับมาใส่ปุ๋ยนะครับสำหรับวิธีการใส่ปุ๋ยของผมนะครับก็จะ หว่านนะครับก็จะหว่านเลยนะครับหว่านตามร่องนะครับ เบิ่งนะครับหรือว่าโรยข้างๆนี่ครับ ข้างๆแบบ ข้างๆร่องมันแบบนี้นะครับ หว่านไปเลยนะครับเพราะว่าก็จะใส่แรงงานอยู่สองคนนะครับเพราะว่าผู้หนึ่งก็ ไถนะครับแล้วก็ผู้หนึ่งหว่านปุ๋ยนะครับแล้วก็ ไถกบนะครับผม ถ้าหว่านถ้าหยอดตามร่องก็จะช้านะครับถ้าหว่านถ้าหว่านเลยก็จะไวกว่านะครับถ้าหว่านเลยก็จะไวกว่า นะครับนี่หว่านตามร่องนะครับ เดี๋ยว ผานนะครับใส่ผานผีเสื้อนะครับหรือว่าผานหัวจรวดนะครับก็จะ แหวกดินนะครับเขามากบข้างๆนะครับครับผมผานกบนะครับ หลังจากใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วนะครับก็จะมากบร่องมันกันนะครับผานกบก็จะเป็นผานผีเสื้อนะครับหรือว่าผานหัวจรวดนะครับ ก็คือแหวกกลางนะครับแหวกกลาง นี่ครับผานก็จะเป็นลักษณะ หน้าตาแบบนี้นะครับ แหวกกบร่องมันนะครับกบเขาทั้งข้างนะครับ หลังจากที่เราดึงรองกลางลงแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับก่อนที่จะกบนะครับ กบแล้วก็จะนะครับแหวกออกนะครับ กบด้านข้างอันนี้อาจจะกบบ่ถึงเงามันนะครับก็กบด้านข้างร่องนะครับ นี่ครับ ความกว้างนะครับของใบนะครับ จาก ฝั่งนี้ครับมาถึงฝั่งนี้นะครับประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเซนนะครับประมาณหกสิบเจ็ดสิบนะครับ นี่ครับสุดหล่อก็เป็นสุดเก่านะครับเขาลอง มันนะครับ ครับผมก็เสร็จสิ้นนะครับสำหรับขั้นตอนการใส่ปุ๋ยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งนะครับกดหลังจากเสร็จงานนะครับกบปุ๋ยนะครับ ก็จะเนี่ยสาดขึ้นกบขางร่องนะครับกบขางร่อง นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ มันก็จะมีที่ล้อรถเหยียบนะครับที่ตรงต้นมันนะครับงามๆนะครับก็เพราะว่า เพราะว่าเฮามาไถให้ให้เบิกให้ปุ๋ยซ่านะครับเพราะว่าเฮามาให้ปุ๋ยซ่าเพราะว่าฝนมาซ่าเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนก็จะให้ได้แบบตั้งแต่มันอายุยี่สิบมื้อนะครับไปจนถึง สองเดือนนะครับเดือนเดือนกว่ากับเขาบ่ได้แล้วนะครับถ้าหน้าฝนนะครับอันนี้เป็นหน้าแล้งนะครับก็ สองเดือนกับเขาได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้ามันของพี่ของน้องนะครับแปลงใดที่ ระยะล่องที่นะครับระยะล่องที่ก็ แนะนำให้เป็นการ ขุดหลุมฝังกบเอานะครับเพราะว่าถ้าเอารถ รถไถเข่านะครับรถอีแต๊กเข่าก็จะ เหยียบนะครับก็จะมีเหยียบนะครับนี่ นี่ครับ เหยียบเพื่อให้ต้นมันล้มต้นมันหักนะครับผม นี่ครับถ้าก็ก็ต้องเบิ่งก่อนนะครับว่าแปลงแปลงของพี่น้องนะครับลองห่างลองทีนะครับ อันนี้มันก็เริ่มงามแล้วนะครับสองเดือนนะครับ นี่ครับ ระยะลองอยู่ประมาณเมตรยี่สิบนะครับเอาผานหานะครับยกล่องนะครับ ก็เข้าได้พอดีนะครับก็จะมีเหยียบแน่นะเป็นบางส่วนนะครับ เสร็จงานนะครับหน้าตา นะครับก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับใส่ปุ๋ยเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเบิ่งความซุ่มของดินนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผมบ่เปียกแล้วก็บ่แห้งจนเกินไปนะครับใส่ได้พอดีเลยนะครับ ถือว่าทันเวลานะครับถ้าซาเขานี่ก็จะเข้าให้ปุ๋ยบ่ได้นะครับสำหรับการให้ปุ๋ยรอบแรกนะครับผม แปลงนี้นะครับปลูกตอนกลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับอัตราการให้ปุ๋ยก็อยู่ที่สี่สิบกิโลต่อไร่นะครับผม นี่ครับ ครับผมสุดท้ายนี้นะครับหากพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรปุ๋ยนะครับหรือว่าอุปกรณ์ทั่วไปนะครับที่มีความแตกต่างจากของผมนะครับก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมนะครับแนะนำเข้ามาได้นะครับหรือว่าพี่น้องท่านใดที่อยากจะโทรมาสอบถามข้อมูลอื่นเพิ่มเติมนะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง เก้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ M-u-i Channel นะครับขอลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ